เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวน ราคาไม่แพงครับ 790,000 บาทท่านเองทั้งบ้านทั้งที่ดิน พื้นที่302 ตารางวาครับ3งานนิดๆครับบ้านสวนอากาศดีพร้อมอยู่นะครับตัวบ้านพระบีติดถนนลาดยางในหมู่บ้านครับในแหล่งชุมชนเดินทางสะดวกน้ำไฟสะดวก ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าเดินทางสะดวกหาของกินง่าย ภายในตัวบ้านก็ยังสะอาดสภาพดีพร้อมอยู่ครับ หรือถ้าอยากให้สวยเหมือนใหม่ก็ทาสีรีโนเวทนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วโครงสร้างยังดีไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรม ด้านหน้าติดถนนกว้างถึง40เมตรเลยนะครับในสวนก็มีลำไย15ต้นสามารถเก็บผลผลิตได้แล้วครับ 790,000 บาท ขายต่ำกว่าราคาประเมินครับเครดิตดีมีเงินเหลือ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแปลงนี้อยู่ป่าซางลำพูน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ